อ๋อ
เราซ้ายขวาซ้ายขวาใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะโอเคมาพร้อมนะคะ
อนาถาแท้
โอเคถ้าพร้อมแล้ว3 2 1เริ่มค่ะ เอานิวไม่ไปพี่ปาได้ไหม เยอะๆเยอะๆเลย ใช่อย่างนี้นี่เห็นไหมใช่ค่ะ พี่ปาไปไหน กลับมา ซ้ายซ้ายซ้าย ซ้าย ซ้ายหมุนต่อค่ะหมุนต่อซ้ายขวาต่อแล้วก็ซ้าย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  ใช่ค่ะ
ทำไงอ่ะ เอาอย่างน้ำหนักฉันเยอะเกินหรือเปล่า
พี่ฟ้าไปต่อค่ะพี่ฟ้าอ่ะซ้ายอ่ะแล้วก็ขวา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 แล้วก็ซ้ายค่ะซ้ายแล้วขวาอ่ะซ้ายแล้วขวาค่ะ ไปไป
อ๋อ
ไปค่ะ
โอเค ไปแล้วน้อง
พี่ฟ้าใบขับขี่ซื้อมาปะคะ โอเคโอเคโอเคพี่ฟ้าเอาหมอนไปด้วยค่ะเอาหมอนไปด้วยค่ะ
อ๋อมันมีหลายใบ
ใช่
โอ้โห เดี๋ยวเอาไง
ฟ้าสู้ๆค่ะไปค่ะ
อ๋อ รู้แล้ว ขับมือเดียวได้อยู่นี่อ่ะว้ามาแล้วล่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
เอาล่ะ
ทุกท่าน
ชนเข้า
ไปค่ะพี่ฟ้าต่อค่ะ ทุกท่านทราบใช่ไหมคะว่ากลวยไม่ได้มีไว้ชนทราบใช่ไหมคะ
โอ้อุปสรรคคือรองเท้าสุด โอ้
พี่ฟ้าเหมือนจะหงายหลังใช่ไหมคะเราเอาแล้วพี่ฟ้าไปแล้วค่ะไปค่ะ
เดินหาไหนซะแล้ว
โอเคมา
รถบัมรถบัมจับ
ค่ะ
เปลี่ยนแล้วค่ะ
ไปค่ะกลับมา
จอนจับ
สุดท้ายแล้วพี่ฟ้า พี่ฟ้าพวงมาลัยผิดพวงมาลัยผิดใช่พี่ฟ้า พี่ฟ้าแล้ว พี่ฟ้า พี่ฟ้าแล้วพี่ฟ้าไป ไป เย้
โอ้ ทุกคน
เฮ้ยเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย
เอาตรงๆนะ
เดี๋ยวเราทำไปเพื่ออะไรอ่ะ
หนูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแล้วรางวัลคือความแค่ความภูมิใจด้วยอ่ะนิวนึกออกไหม
ใช่ค่ะ อยู่แล้วอยู่แล้วนะคะ